หลังจากคลิปที่แล้วนะครับผมเคยรีวิวคันนี้ไปแล้วนะครับตอนที่สภาพดิบสภาพแรกรับนะฮะวันนี้ผมพามาชมสภาพหลังจากปรับสภาพสปาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสภาพคือใหม่มากกริบมากๆนะครับผมคันนี้เป็นตัว Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบแปด นะไมล์แค่ เจ็ดหมื่น ได้ชุดแต่งรอบคันแบบนี้เลยนะครับสเกิร์ตรอบคันนะฮะท้ายมีสปอยเลอร์หลังไฟเบรกดวงที่สามมีให้นะฮะเซ็นเซอร์กะระยะอีกสี่จุดนะอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันราคาประหยัดนะครับติดฟิล์มติดคิวให้เรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานนี่ครับภายในสภาพกริบๆเลยนะครับผมพวงมาลัย multi นะครับรับสายวางสายได้นะครับเครื่องเสียงเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับแอร์ออโต้แบบดิจิตอลเบาะผ้ากระบี่สีดำตึงๆแน่นๆไม่มีฉีกไม่มีขาดคันนี้ราคาดีด้วยนะ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน นะฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นแค่ ห้าพันแปดร้อย ใครสนใจรถสวยๆ ไมล์น้อยๆราคาประหยัดนะฮะอย่าพลาดชมคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับผมบอยเพชรยนต์ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยรถมือสองนะครับวันนี้ผมมาอัปเดตนะครับเป็น Eco Car ประหยัดน้ำมันนะครับ Toyota Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบแปด ไมล์แค่ เจ็ดหมื่น คันนี้แจ้งไว้ก่อนผมเคยรีวิวแล้วรอบนึงแต่ว่าวันนั้นรถเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ปรับสภาพหรือว่าสปาใดๆแต่ว่าวันนี้รถปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมตั้งขายนะครับผมเดี๋ยววันนี้พามาดูว่าสภาพหลังจากปรับสภาพแล้วรถจะสวยขนาดไหนคันนี้นะครับย้ำอีกครั้งไมล์เจ็ดหมื่น Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบแปด ราคานะ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ได้ผ่อนเริ่มต้นเดือนละประมาณ ห้าพันแปดร้อย บาทนะผ่อนถูกๆประหยัดประหยัดนะคันนี้แนะนำเลยแล้วก็ได้ชุดแต่งรอบคันนะฮะเดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไปรับชมรายละเอียดตัวรถพร้อมกันเลยนะครับดูกันที่ด้านหน้าก่อน นะครับ ในส่วนของตัวสเกิร์ตรอบคันอันนี้คือเจ้าของเดิมแต่งเพิ่มมาให้แล้วนะครับคือคือแบบมาให้หล่อๆแบบนี้เลยนะครับส่วนกระจังหน้าเนี่ยเป็นสีดำแบบนี้นะครับนี่แล้วก็โลโก้โตโยต้าที่อยู่ตรงกลาง ไฟหน้าเป็นฮาโลเจนนะครับหลอดใสๆแบบนี้เลยนะครับไฟแท้เดิมไม่ได้มีการเปลี่ยนมานะครับนี่ครับแล้วเดี๋ยวถัดมามาดู ไฟหน้าฝั่งขวานะใสๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานเลยนะครับ ผิวพรรณเหลี่ยมสันสวยมากๆนะเหลี่ยมสันคมๆสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวผมเคาะให้ดูนี่ เคาะไปใสๆบางๆแบบนี้เลยนะผิวเดิมนะฮะแล้วก็ กระจกเดิมแท้โตโยต้านะฮะเช็คแล้วก่อนรีวิวเดี๋ยวให้ดูกล้องซูมขออนุญาตให้กล้องซูมนิดนึง นะครับต้องขออภัยบางทีกล้องไม่ซูม นะฮะอ่ากล้องซูมพอจะเห็นแล้วนะครับกระจกเดิมแท้โตโยต้านะครับรถไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่ตัดต่อนะครับหรือว่ากลับสีมาสีเดิมโรงงานสีขาวคันนี้สวยมากแล้วก็ได้ชุดแต่งรอบคันเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ลิตรประหยัดน้ำมันใช้ในเมืองคล่องตัวเดินทางไกลบ้างก็ได้นะครับผมนี่ครับดูด้านข้างสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ผิวเดิมโรงงานไม่มีซีดไม่มีจางแล้วก็สีผิวสม่ำเสมอกันนะตัวล้อ นะครับต้องขออภัยสกปรกไปนิดนึงนะครับเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูเลย ฝนมันตกช่วงนี้นะครับรถลุยฝนเข้ามาก่อนเข้ามาตั้งถ่ายแต่ว่าล้างปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แม็กเดิมโรงงานนะครับเป็นแม็กขอบสิบห้านะฮะส่วนตัวยางได้เป็นยางกู๊ดเยียร์ยางกู๊ดเยียร์เดี๋ยวขออนุญาตเช็คปียางก่อนอ่านี่ผมเจอปียางแล้ว ยางปียี่สิบสามใช้งานกันต่อยาวๆเลยนะยางปียี่สิบสามเพิ่งเปลี่ยนให้ปีที่แล้วนี่เองนี่ครับสเกิร์ตด้านข้างแต่งให้หล่อๆแบบนี้มาเลยนะครับ กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวปรับพับไฟฟ้าได้ติดคิ้วติดฟิล์มให้แล้วพร้อมใช้งานมือจับสีเดียวกับตัวรถได้กุญแจรีโมทหน้าตาแบบนี้ นี่ครับ จะมีปุ่มปลดล็อกแล้วก็เปิดฝาท้ายที่รีโมทได้ เข้ามาดูรายละเอียดภายในกันครับ นี่ภายในสภาพกริบๆเลยนะครับอย่างที่ผมแจ้งไปนะปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วรถดูสวยดูใหม่มากนะครับแต่ว่าตอนแรกรับเนี่ยมันก็สวยอยู่แล้วนะครับอันนี้คือเรามาสปาเพิ่มให้มันสะอาดสะอาดแล้วก็น่าใช้มากขึ้นนะฮะ ของเราปรับสภาพให้สวยพร้อมใช้งานเลยนะครับไม่ได้มีการเอารถมาย้อมแมวขายเพราะว่า อย่างที่รอบที่แล้วผมให้ดูสภาพดิบสภาพแรกรับไปเลยว่ารถเข้ามาเป็นสภาพแบบไหน นะครับแผงประตูสวยนะครับไม่มีช้ำ วัสดุตัวนี้เป็นบุนุ่มนะสวยๆเลยกระจกระบบไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับปรับพับกระจกไฟฟ้าได้ซอกด้านแก้มนะครับไม่มีแกะไม่มีขยับนี่ครับ มาร์คสีหัวน็อตอยู่ครบถ้วนนี่คือเดิมๆแห้งๆแบบนี้เลยนะครับ มีในส่วนของตัวเตือนกันชนด้านหลังนะนี่มีระบบเตือนกันชนด้านหลังแล้วก็ระบบการลื่นไถล พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสวยไม่มีลอกไม่มีร่อนรับสายวางสายได้ปรับเครื่องเสียงซ้ายมือเครื่องเสียงเดิมโรงงานนะครับได้แอร์ออโต้แบบดิจิตอลนะครับบอกอุณหภูมิเป็นแบบตัวเลขดิจิตอล นะฮะเกียร์อัตโนมัติบัตรเข้าหาตัวตัวนี้มีระบบ S นะเกียร์ S กับเกียร์ B นะครับเป็นเกียร์ต่ำ นะคอนโซลด้านหน้าสภาพสวยเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำสภาพตึงๆแน่นๆนะครับไม่มีฉีกไม่มีขาด นี่ครับไม่มียุบไม่มีย้วยนะนี่ได้ไปก็ใช้งานกันต่อยาวๆ ซอกประตูหลังขวาหัวน็อตนี่ครับไม่มีแกะ จุดแปะสติกเกอร์หน้าสนิทเรียบเนียนนะครับนี่ สวยๆเลยไม่มีรอยขยับของหัวน็อตนะเช็คให้เลยนะครับว่ารถคันนี้ไม่เคยอุบัติเหตุหนักไม่เคยเปลี่ยนประตูไม่เคยแกะประตู นะใครอยากได้รถสวยๆราคาประหยัดประหยัดผ่อนถูกๆเนี่ยแล้วก็ได้ชุดแต่งจัดเต็มแบบนี้นะรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด แปด สอง หก ขอรายละเอียดเพิ่มเติมทางไลน์ได้เลยนะครับ นี่ครับดูเบาะด้านหลังสภาพสวยมากนะฮะ เนี่ยครับเข้ามาดูภายในนะเพดานนะมันมีรอยสักยันต์เดี๋ยวเราลบรอยสักยันต์อีกทีนึงเพราะว่าแต่ว่ามันเป็นมันเป็นแบบ ตัว ดินสอพองพวกนี้มันลบได้ง่ายนะครับลบได้ง่ายไม่ยากนะครับ ซอกประตูหลังขวาด้านแก้มนี่หัวน็อตคมๆสวยๆเลยนะฮะสปอร์ตเบนอาร์ตอยู่ครบสวยงามปาร์คสีอยู่ครบ แผงประตูเดิมนะครับไม่มีช้ำนะรถสวยมากนะครับ แม็กหลังขวาก็สภาพสวยสมบูรณ์นะฮะ อ่ะเดี๋ยวถอยมาดูด้านหลังกันบ้างนะครับนี่ด้านหลัง นะฮะจัดเต็มจริงๆนะฮะ นี่ต่างมาให้แบบนี้เลยนะครับท่อหลอกแบบนี้นะสวยมากนะครับเซ็นเซอร์สองจุดนะครับ ไฟเบรกแท้เดิมไม่มีการเปลี่ยนโลโก้ทุกตัวอักษรอยู่ครบแล้วก็ ในส่วนของสปอยเลอร์หลังนะครับไฟเบรกรุ่นที่สามมีมาให้นะฮะ เดี๋ยวเปิดฝาท้ายนิดนึง ฝาท้ายอย่างที่แจ้งไปเปิดได้จากกุญแจรีโมทหรือว่าเราสามารถจะเปิดจากภายในก็ได้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมเปิดจากรีโมทให้ดูนะครับเราจะกดปุ่มนี้ค้างไว้ นะครับฝาท้ายจะเปิดแบบนี้เนี่ยครับ นี่ครับ นี่ที่เก็บสัมภาระกว้างขวางอยู่นะครับผม โครงสร้างด้านในนะครับนี่เม็ดอาร์ตอยู่ครบ คานด้านในนะครับไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะฮะสปอตเม็ดอาร์ตอยู่ครบ ปั๊มทุกอย่างชัดเจน แล้วก็สปอตเม็ดอาร์ตรางน้ำฝั่งนี้อยู่ครบท้ายฝั่งนี้เช็คให้เลยไม่มีโดนแล้วก็ มาเช็คฝั่งนี้เม็ดอาร์ตอยู่ครบ น็อตฝาท้ายไม่มีแกะไม่มีรอยขูดขีดจากเครื่องมือช่างนะครับฝั่งซ้ายเดี๋ยวมาเช็คขวาบ้างนะครับนี่ นะครับพาชมพาเช็คทุกจุดสวยสมบูรณ์ นะฮะดูด้านหลังด้านล่างนะครับ อุปกรณ์ฉุกเฉินนะครับมีให้นะครับเป็นชุดป่ายางฉุกเฉิน นะฮะโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิม ซีลซิลิโคนเดิมแผ่น damp นะอยู่สภาพสมบูรณ์แล้วก็ปั๊ม หนึ่ง อาร์ คมๆสวยๆปั๊มเดิมโรงงาน แล้วก็มาดูฝั่งซ้าย ซีลซิลิโคนเดิมเม็ดอาร์ตอยู่ครบ ปั๊ม หนึ่ง แอล คมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ นะครับพาชมพาเช็คทุกจุดไม่มีกักนะฮะ แล้วก็ถัดมาฝั่งซ้ายนี่นะครับผิวพรรณตัวรถสวยสมบูรณ์ แม็กหลังซ้ายสภาพสวยนะครับ จุดแต่งมีให้รอบคันนะครับหล่อๆแบบนี้แผงประตูเดิมไม่มีช้ำนะครับผมนี่นะครับแล้วก็ ซอกประตูหลังซ้ายสภาพสวยหัวน็อต คมๆกิ๊บๆแบบนี้ไม่มีแกะไม่มีขยับ ภายในก็สภาพสวยสมบูรณ์ปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานนะวันนี้นะพามาชมสภาพ ที่ว่าปรับสภาพเสร็จแล้วนะครับพร้อมใช้เลยนะครับพร้อมตั้งขาย สามแสนสามหมื่นเก้าพัน นะฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพันแปดร้อย ไมล์ เจ็ดหมื่น เท่านั้นสนใจรีบติดต่อรีบโทรมาได้เลยนะครับมีคันเดียวนะครับไม่อยากให้พลาดกันนะครับรถสวยๆไมล์น้อยๆประหยัดน้ำมันอย่างนี้นะครับ นะครับ ประตูนะไม่มีแกะไม่มีขยับน็อตไม่มีแกะเพจตัวรถนะปีสิบแปดแท้เลขเครื่องและเชสซีอยู่ตรงนี้ตรวจสอบได้นะครับผม แม็กหน้าซ้ายสภาพสวยสมบูรณ์นี่ครับสภาพสวยๆเลยเดี๋ยวถัดมามาดูห้องเครื่องกันบ้างนะครับ สำหรับเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตรนะฮะนี่ห้องเครื่องแห้งๆใสๆไม่มีรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะครับประเก็นยางต่างๆอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบตเตอรี่พร้อมใช้งาน โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับเม็ดอาร์ตอยู่ครบปั๊ม หนึ่ง แอล คมๆ สวยๆ ซอกด้านในนะครับสปอตเม็ดอาร์ตอยู่ครบน็อตไม่เคยขยับนะครับฝากระโปรงไม่เคยแกะทำสี สปอตเม็ดอาร์ตเรียงตัวครบสวยงามแผ่นกันความร้อนสภาพสมบูรณ์เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลเบลสติกเกอร์ตัวรถแนบสนิทเรียบเนียนนะไม่มีรอยแกะเกาแล้วก็รูระบายความร้อนนะคมๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะครับผมซีลซิลิโคนเดิมนะฮะฝากระโปรงเดิมนะครับปั๊มชัดเจนของโตโยต้านะครับน็อตไม่แกะไม่ขยับนะครับสวยๆ แบบนี้นะครับซอกด้านใน แห้งๆนะครับผมนี่ปั๊ม หนึ่ง อาร์ คมๆ สวยๆ แล้วก็สติกเกอร์มอกแนบสนิทเรียบเนียนไม่มีรอยแกะกาวเม็ดอาร์ตอยู่ครบนะฮะด้านแก้มน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับรูกลมคมกริบแบบนี้เลยนะครับนี่ให้ดูทุกเกะทุกจุดไม่มีกั๊กนะครับคานหม้อน้ำหน้าหัวน็อตไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับรถไม่เคยชนหนักเข้ามานะเช็คดูทุกจุดอย่างละเอียดแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับคันนี้ได้เดิมแน่นอนนะครับผมราคาดีด้วย สามแสนสามหมื่นเก้าพัน นะกับตัว Yaris Ativ หนึ่งจุด สอง อี นะครับปี สองพันสิบแปด ไมล์แค่ เจ็ดหมื่น มาพร้อมชุดแต่งรอบคันให้เลยนะครับผมคันนี้บอกได้ว่าคุ้มค่าแน่นอนนะฮะใครสนใจรีบติดต่อเบอร์โทรด้านล่างคลิป แอดไลน์ขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปรถคันต่อๆไปนะครับผมสวัสดีครับ